แล้วเมื่อวานนี้ศาลปกครองก็โดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เหมือนกัน
ก็คล้อยหลังไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
นะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับถูกลอบยิงเข้าไปที่บริเวณประตูสองฝั่งศาลปกครองแจ้งวัฒนะนะครับซึ่งอยู่ติดกับแนวผู้ชุมนุมกปปสเวทีแจ้งวัฒนะ ทหารหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดกรมสรรพาวุธทหารบกนะแล้วก็ตำรวจจากสน.ทุ่งสองห้องเข้าไปตรวจสอบจุดที่ระเบิดตก พบว่าระเบิดได้ตกลงบริเวณพุ่มไม้โดยรอบบริเวณเป็นร่องรอยสะเก็ดระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณนะครับเจ้าหน้าที่เก็บ หลักฐาน นะในที่เกิดเหตุเอาไว้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต นะ แล้วหลวงปู่พุทธอิสระแกนนำกลุ่มกปปสนะครับก็ได้เดินทางมาตรวจสอบจุดที่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตกลงเนี่ยนะเบื้องต้น ทราบจากกาดกปปสว่าเห็นคนร้ายขับรถกระบะสีบอล ลงมาจากโทเวขับมาที่บริเวณหน้าแคทนะ หลังจากนั้นก็ลงมือยิงจนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แล้วก็ขับรถยูเทิร์นกลับไปทันที นี่นะหลวงปู่ลงไป ตรวจดูด้วยตัวเองเลย นะครับ
ก็สองเหตุเลย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เมื่อวานนี้
ใช่ ซ้อนๆกันเลยนะฮะ
อยู่ก็ไม่ได้ไกลกัน
อ่า
วิภาวดีรังสิตแล้วก็เลยไปแจ้งวัฒนะ
เออเวลาห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวนะครับโอ้โหนี่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งแบบตำรวจยิ่งจับไม่ได้ด้วยเนี่ย ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยก็ยิ่งจะ รู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม ก็ไม่เคยจับได้จริงๆอ่ะ
ไม่เคยจับได้
ขนาดนู่นย้อนไปเลยตอนที่กปปสยังชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอันนั้นนะกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายอะไรได้เลย
โอ้ได้ทั้งตัวเลยอะได้แบบเห็นหน้าเห็นตา
อันนั้นชัดเจนสุดเลยเอาในแง่หลักฐานมีภาพโอ้เห็นเลยโยนระเบิด
อ่า และ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยโดยสภาพเนี่ยก็จับยากนะ โดยสภาพของมันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ยิงระยะไกล
ค่ะ
สามถึงสี่ร้อย เมตรก็ยิงได้ นะมันก็ยิงโค้งมา
แล้วก็หนีเลยยิงปั๊บก็เพ่น
ก็เอาว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับได้เต็มตัวเต็มหน้าเนี่ยยังจับไม่ได้เลยอ่ะ
และอันนี้แบบห่างไปเป็นร้อยเมตรอะ
สี่ร้อยเมตร เราจะหวังได้ไหม